สวัสดีค่ะทุกคนค่ะ มาวัดกับป้ากำไลกันนะคะป้ากำไลมาวัดแต่เช้าเลย มาถวายภัตตาหารเช้า แล้วก็หลวงพ่อฉันเสร็จก็เลยนั่งคุยกับหลวงพ่อ กลับมาก็สายๆแล้วค่ะ เจอสาวน้อยเนี่ยค่ะบ๊อบบี้ เขาก็เหงาเนาะป้ากำไลก็รู้สึกเงียบๆบอกไม่ถูก วันนี้รู้สึกไงก็ไม่รู้เนาะ <laughs> เริ่มหิวแล้วค่ะ ไปหาอะไรกันเถอะ อยากกินแกงหน่อกระทือนะคะเลยว่าเดี๋ยวไปหาขุดเอาดีกว่าค่ะ ช่วงฤดูฝนเนี่ย ผักอะไรก็หลัดหมดค่ะ โดยเฉพาะผักหัวแบบ กระทือกระชายอะไรพวกเนี้ยค่ะ นี่ก็ขุดแถวข้างๆบ้านแล้วค่ะ ไม่ต้องไปไหนไกล <laughs> อยากกินแกงหน่อกระทือหอมๆเผ็ดๆหน่อยนะคะ พี่ๆกินข้าวกับอะไรกันคะ ชอบกินแกงปลาแบบป้ากำไลไหมอะคะ ป้ากำไลชอบกิน แบบเนี้ยค่ะ รู้สึกมันอิ่มทนอิ่มนานดีค่ะ ไปกินอย่างอื่นแป๊บๆมันก็หิวข้าวอีกแล้วค่ะ เหมือนติดข้าวเลยค่ะ แค่นี้ก็พอแล้วนะคะ แกงได้ชามเบิ่มเลยค่ะ แค่เนี้ย เดินไปรอบบ้านแป๊บๆก็ได้แล้วค่ะ นึกถึงถ้าเราไปตลาดเนี่ยเราก็ซื้อก็กำหนึ่งก็10 บาท 20 บาทเนาะ วันนี้ไม่รู้เป็นอะไรค่ะป้ากำไลตื่นมาตั้งแต่ตี 1:30นะคะ มัน บางอย่างเนาะภาพลุงบ๊อบที่เราเห็นแกครั้งล่าสุดเนี่ย มันรบกวนจิตใจเนาะมันทำให้เราคิดเยอะไปอีกค่ะ แก ดู ไม่ค่อยดีนะคะ และแกก็นับวันนะคะ แกนับวัน ป้ากำไลถามไปฮะ แกบอกว่า <laughs> จริงๆแกแค่จะบอกว่า อีกไม่กี่วันก็หมดเดือนพฤษภาแล้ว และแกก็มอง บอกไม่ถูกค่ะ และภาพ เนี่ย มันก็ รบกวนจิตใจเราเนาะ นอนไม่หลับ เลยพอสว่างปุ๊บป้ากำไลก็เลยไปวัดดีกว่าเนาะ ไปถวายภัตตาหารเช้าแล้วก็นั่งคุยกับท่าน ป้ากำไลเคารพท่านเหมือนพ่อ เพราะว่าป้ากำไลเองก็ไม่มีพ่อเนาะ และปัจจุบันท่านก็ชราภาพลงมาก ท่านก็ยังบ่นว่าเพื่อนๆคนรุ่นเดียวกันน่ะ ตายกันหมด ท่านไม่อยากจะไปไหนแล้ว และท่านก็คุยกับคนรุ่นหลังๆอ่ะ มันก็คนละเรื่องนะคะ คือคนท่านก็คุยเรื่องยุคเรื่องวัยของท่าน ป้ากำไลไปเนี่ย ท่านก็จะชวนคุยเรื่องเก่าๆนะคะ ป้ากำไลก็จะนั่งคุยกับท่านค่ะ ฝนตกอีกแล้วค่ะ โอ้ บรรยากาศยิ่งทำให้อึมครึมไปยายเลยค่ะ เห็นหลวงพ่อก็ยิ่งนึกถึงลุงบ๊อบเนาะ หลวงพ่อยังมีลูกศิษย์ที่ดูแล ยังมีญาติโยมที่แวะเวียนไปหา แต่ลุงบ๊อบอะ คนเดียว คนเดียวที่ป่วยด้วยอย่างเงี้ยค่ะ นี่เริ่มบ่าย รู้ว่าแกจะตื่นนี่ก็เริ่มรอนะคะ รอเพื่อลุงจะโทรมา ถ้าแกฟื้นไหวก็อยากจะ อย่าเห็นแก บอกแกทุกครั้งนะคะ บอกขอแค่เพียง1 นาที ถ้าคุณไหว ขอเห็น อยากให้ลุงรู้เราเฝ้ารอ อย่างเงี้ยค่ะ ลุ้นทุกวันนะคะ ลุ้น กลัวว่าไม่รู้ตัวว่าวันไหนจะได้คุยกับแกเป็นครั้งสุดท้ายนะคะ ทำกับข้าว กินข้าว มีแรงไปทำงานต่อค่ะ ฝนตกแล้ว เดี๋ยวไปขุดร่องน้ำได้แล้วค่ะ เมื่อกี้แวะไปซื้อพลั่วมาแล้วค่ะ ไม่มีพลั่วขุดดินนะคะ ขุดร่องน้ำ น้ำจะได้ไม่ไหลเข้ามาหน้าบ้าน ไอ้ฝนก็ตก ไอ้น้ำตาก็ตกตามฝนไปนี่แน่ จะตกทำไมนะก็ไม่รู้เนาะ <laughs> ฝนตกนี่ มันบอกไม่ถูกค่ะ ไปต่อค่ะ พี่ๆ มีภารกิจอะไรก็เดี๋ยวแยกย้ายกันไปทำ ตอนนี้กินข้าวก่อนนะคะ วันนี้มีแกงหน่อกระทือค่ะ แล้วก็ไข่ทอด มีหัวกระชายค่ะ กินแกล้มหัวกระชายหน่อยนึง เห็นก็ว่าดีต่อสุขภาพ มากินด้วยกันนะคะพี่ๆคะ อาจจะไม่อร่อยไปสักหน่อยนะคะ วันนี้รู้สึกก้อยๆ <laughs> ไงก็ไม่รู้ <laughs> แต่ก็กินเข้าไปค่ะ เนี่ยค่ะ น้ำมันจะไหลเข้ามาอยู่ที่ตัวบ้านป้ากำไลเนี่ย เพราะว่าบ้านน่ะมันต่ำกว่าถนนค่ะ ตอนที่สร้างบ้านที่แรกๆอ่ะ ถนนเนี่ยมันยังเตี้ยอยู่ค่ะ พอทำไปทำมาอีก 2-3 รอบ ถนนเขาก็สูง แต่บ้านก็เตี้ยยิ่งกว่าเดิมค่ะ เวลาฝนตกทีเนี่ยค่ะ น้ำก็เลยไหลเข้ามาอยู่ในบ้าน แล้วก็ทำให้เราลื่นนะคะ เพราะมันมีเลนอยู่ด้วยค่ะ ค่อยๆเซาะไปค่ะ ฝนตกน้ำขังนี่ดินนิ่มค่ะ แต่ต้องระวังท่อประปากับสายไฟที่เขาอยู่ในดินเนี่ยค่ะ ฝนตกกลัวก็กลัว <laughs> กลัวไฟรั่ว <laughs> วันก่อนมาไฟช็อตแป๊บไปทิ้งแล้ว วันนี้เลยค่อยๆย่องค่ะ ขุดกันมันไว้ ให้มันทำทางให้มันไหลมาตามข้างถนนฝั่งตรงข้ามบ้านนะคะ อย่าให้มันข้ามมา เวลาได้ออกมาทำอะไรตอนฝนตกเนี่ยนึกถึงตอนเด็กๆนะคะ ตอนเด็กๆนี่สนุกเชียวค่ะ ฝนตกออกมาจับปูมั่ง ออกมาเก็บเห็ดมั่ง ไม่ได้ตากฝนอย่างนี้มานานมากแล้วนะคะ <laughs> ดีเหมือนกันค่ะ มาค่ะ พี่ๆเพื่อนๆคะ มาขุดดินมาเล่นน้ำกันไหมคะ อายุเพื่อนป้ากำไลน้อย วันนี้ไม่รู้เป็นอะไรค่ะ <laughs> อธิบายไม่ถูกค่ะ รู้แต่ว่าไม่สบายใจ ภาพลุงบ๊อบรบกวนจิตใจมากเลยค่ะ โอเคค่ะ มา ลุยต่อค่ะ ฟ้าแลบเป็นระยะระยะเลยนะคะเนี่ย เสียวๆค่ะ อาจจะไม่รุนแรงแต่ก็พอดีเมื่อกี้เห็นข่าว ฟ้าผ่าคนตำบลข้างเคียงเนี่ยค่ะ แต่ไม่ตายนะคะ คนงานอยู่ในสวนยาง ดูตามไปผ่าเขาได้ ฟ้าก็ดื้อ อ่ะนะคะ ผลงานสำเร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ แต่ว่าไม่สวยนะ ขดเชียว ช่างมันเถอะค่ะ ให้น้ำมัน <laughs> ไปได้ก็แล้วกัน นะอาบน้ำกินยาสัก2 เม็ดนอนค่ะ มีลูกสาวรอถ่ายอยู่แล้ว ขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆนะคะ ที่มาอยู่เพื่อนป้ากำไล ไม่มีพี่ๆเพื่อนๆป้ากำไลแย่แน่เลยค่ะ แค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ